สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มิมอวันนี้เรามาเจอกับ gadget smart home ที่สุดล้ำไปอีกขั้นหนึ่งดีกว่านะครับผม ไม่ใช่แค่กล้องวงจรปิดธรรมดา แต่ยังเป็นหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงให้เราได้ด้วย แถมถ้าเกิดว่าใครมีน้องหมาน้องแมวหรือว่ามีเด็กเล็ก อยากจะส่องดูหรือว่าเล่นด้วยตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับผมมาดูกันหน่อยดีกว่า วันนี้เราก็จะมาเจอกับ Enabot SE นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงน่ารักตะมุตะมิเลยนะครับผมมาดูไฮไลท์ข้างกล่องกันหน่อยดีกว่า Remote Control Two Way Communication Security Recording Night Vision Self Charging หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ Photo Video กับ Smart Feature ส่วนของภายในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวน้องแท่นชาร์จ แล้วก็คู่มือนั่นเองนะครับ ข้างหลังคู่มือเนี่ยจะมีเข็มจิ้มซิมมาให้ด้วยนะ เพิ่งจะเห็น <laughs> ตรงนี้ใช้ในการรีเซ็ตนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้ครั้งแรกนะ เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็หาตัวน้องไม่เจอใช่ไหมก็ใช้เข็มจิ้มซิมรีเซ็ตไปก่อนนะมายูฮูเอาออกมาจากตัวแท่นชาร์จก็จะมีเสียงด้วยตรงนี้ก็สามารถไปตั้งได้เลยนะ ระดับความดังหรือว่าจะเปิดปิดเสียงของน้องเขาเนาะเป็นไง น่ารักตะมุตะมิเลยใช่ไหมตัวนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมก็ประมาณฝ่ามือของผมเองแต่ว่าสามารถทำอะไรได้เยอะมากๆเลยที่ชอบก็คือรูปร่างมันเนี่ยเหมือนกับในหนังการ์ตูนเลยอะที่มันจะมีแบบว่า เอ ไอ อัจฉริยะอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็จะคอยทำอะไรล้ำๆใช่ไหมไม่ต่างจากตัวนี้เลย ในส่วนของไมค์นะครับผมก็จะอยู่ด้านบนนะ ส่วนลำโพงของน้องเขาเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนั่นเองครับ ตรงนี้ใครที่เชื่อมต่อไม่ได้ตอนแรกใช่ไหมเขาก็จะมีเข็มจิ้มซิมเนี่ยให้เสียบไปตรงนี้นั่นเอง แล้วก็แท่นชาร์จของเขานะครับผมก็จะเป็นแบบแม่เหล็ก ความพิเศษของตัวน้องก็คือนี่เหมือนตีนตะขาบเลยนะครับผมไม่อย่างกับรถถังก็คือจะเป็นล้อสองอัน แล้วก็จะมีสายพานนั่นเองนะ คือแบบทำยังไงอ่ะมันก็ไม่พลิกสักทีนึงจะวิ่งเร็วแค่ไหนจะชนอะไรหรือว่าจะแกล้งน้องยังไงเนี่ยก็ยังสามารถกลับมาแบบวิ่งไปต่อได้ตลอดเลยอ่ะคือเขาทำ balance ตัว Ebo มาได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ เอส ดี card หรือว่าที่เขาบันทึกข้อมูลจะอยู่ด้านหลังตัวนี้นั่นเองนะครับนี่เขาจะแถมมาให้แล้วนะตัว เอส ดี card เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะมีไฟแสดงสถานะมาอยู่ตรงนี้นะรูปหัวใจเลย แล้วก็ตัวกล้องเขานะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการชาร์จ หรือว่าเข้าไปรีโมทคอนโทรลเนี่ยก็จะมีตัวแสดงสถานะเพิ่มเติมอยู่ตรงนี้นั่นเอง ชอบมากๆตัวนี้คือแบบมันละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ใช่ไหมแต่ว่ามัน หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบโคตรชัดอะปกติก็วงจรปิดที่โฆษณา หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่มันจะไม่ค่อยชัดแล้วมันก็จะวุ้นๆใช่ไหมตัวนี้คือชัดจัดๆเลยนะแล้วก็สีสดด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันขั้นแรกก็เอาตัวน้องไปวางชาร์จบนแท่นเสียบอะแดปเตอร์แล้วก็เชื่อมต่อแอปกันหน่อยดีกว่าครับผมไป มาเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าเสียบปลั๊กไปแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวน้องมาวางนะ เขาจะขึ้นสัญลักษณ์ไฟสีแดงตรงนี้ก็คือ charging ถ้าเกิดว่าเอาออกนี่มีเสียงด้วยนะแล้วก็จะเป็นไฟสีเขียวๆนะ เอากลับไปใหม่ ก็จะเป็นไฟสีแดง อันนี้ต้องวางให้ตรงด้วยนะนี่วางกลับไปก็จะมีเสียงเหมือนกัน ในการเชื่อมต่อหรือว่าใช้แอปพลิเคชันเนี่ยให้ดาวน์โหลดแอป Ebo มานะ Ebo นั่นเองกดไปเลยนี่แล้วก็ทำการสมัครด้วยอีเมล หรือว่าใช้เบอร์โทรก็ได้ เสร็จแล้วก็ซ้ายบนนะครับผมตัวเครื่องหมายบวกเนี่ยแชวบแล้วก็ add device อันแรกเลย ของเราเนี่ยเป็น Ebo เอส อี ใช่ไหมน่าตามรุ่นเลย เขาก็ให้เช็คมานะว่ามันมีไฟขึ้นแบบนี้หรือเปล่าของเราก็ตรงเป๊ะกด next เรียบร้อย แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นั่นเอง ตัวนี้เขารองรับ ห้าจี ด้วยใช่ไหมเนี่ยก็ recommend ห้าจี มาเลย ก็จะเชื่อมต่อได้รวดเร็วกว่านะ เสร็จแล้วก็สแกน คิว อาร์ code นะ อ่า มีเสียงมาแล้ว connecting now please อ่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็กด complete อ้าว เร็วจัดแค่นี้เองนะครับผมใช้งานง่ายมาก go to upgrade อ้าว มาถึงก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนเลย เฮ้ย ภาพอย่างคมชัดนะครับผม โอ้โห สุดยอด นี่ ก็จะได้มาเรียบร้อย โหดจัดๆนะครับผม แต่เดี๋ยวขอไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อน ก็มาตรงที่เขาแจ้งเตือนเลยนะ about Ebo กดไปเลย แล้วก็ด้านขวาบนนะครับผม Ebo upgrade นี่เรียบร้อย success โอเค เชื่อมต่อแอปก็ง่ายๆเลยใช่ไหมมาพาน้องวางแท่นแล้วก็เริ่มใช้งานกันหน่อยดีกว่า เหมือนกับว่าเราเนี่ยเล่นคล้ายๆกับว่ารถบังคับเลยอะตอนเด็กๆอะคือมันโคตรเร็วเลยนะ แล้วก็ปรับแต่งทำอะไรได้เยอะมากๆ มาดูกันหน่อยดีกว่า ปกติแล้วพวกกล้องวงจรปิดหรือว่าอะไรที่มันแบบเสริมฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆไปเนี่ยมันจะไม่ค่อย work ใช่ไหมแต่ตัวนี้กล้องโคตรชัดอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมคือแบบมันใช้ได้จริงอ่ะมาดูกันหน่อยดีกว่า ก็มาที่แอป Ebo นะครับผมตรงนี้ด้านขวาบนเนี่ยมันจะมีแจ้งเตือนมาอยู่ก็เราได้ทำการตั้งเอาไว้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปอยู่ตรงโซนไหนก็ให้มันแจ้งเตือนแบบ motion detect มาได้ แล้วก็มาดูกันหน่อยด้านขวาล่างนะครับผมตรงที่สามารถ toggle ได้เนี่ยก็จะเป็นการตั้ง sleep mode นะเผื่อใครเนี่ยไม่อยากจะให้มันบันทึกก็มากดได้ แต่เรากด no ไปก่อน ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอนะที่มันเชื่อมต่อกับอัลบั้มหรือว่า photo ของเราสามารถมากดเล่นได้ แล้วก็ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเราส่วนไฮไลท์เนี่ยก็จะอยู่อันแรกเลยชวบมาเจอกับ Ebo กันหน่อยดีกว่า อันนี้นี่เห็นเราดูเห็นไหม footage มันโคตรชัดเลยนะครับผมอ้าวเจอ motion detect ก็เตือนมา เพราะว่าตรงนี้เราตั้งเอาไว้นะครับผมตรง security เดี๋ยวเราไปดูกัน การใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะ กดตรง footage เนี่ยเขาก็จะขยายออกมาใช่ไหมน่าจะเห็นจอใหญ่กันแล้วนะ มาถึงเนี่ยเขาก็จะสอนการใช้งานก่อนนะ แต่ของเราเนี่ยเซียนเรียบร้อยมาก ด้านขวาบนตรงนี้ก็จะเป็นตัว footage นะครับผม แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเสียงโอ้ของเราอยู่ใกล้กันมันก็เลยสะท้อนนะ แต่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยเสียงโคตรดังเลย แล้วก็ตัวไมค์เนี่ยเขารับได้ดีมากๆ ถัดมานะครับผมก็จะเป็น two way communication hello test นี่เห็นไหมมันก็จะเสียงสะท้อนมาแล้ว แล้วก็จะเป็นการอัดวิดีโอแยกนะครับผมนี่กดอัดไปแล้ว แล้วอีกอันนึงก็จะเป็นการจับภาพหน้าจอ ส่วนขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นปริมาณแบตเตอรี่นะครับผมตอนนี้ก็ชาร์จอยู่เนาะแล้วก็ตรงรูป Ebo เนี่ยก็จะสามารถมา setting ตั้งค่าได้เยอะมากๆเลย อันแรกเนี่ยก็จะเป็น movement หรือว่า speed นะครับผมแล้วก็จะเป็นเสียงน้องนะ ปรับเพิ่มลดได้ ตอนแรกเนี่ยมันมาอยู่แค่ประมาณนี้นะหนึ่งส่วนสี่ของเราเนี่ยปรับสุดเลยนี่เน้นมันเน้นเร็วนะครับผมอันต่อมาก็จะเป็น steering panel นะครับผมหรือว่าตัวบังคับ control ของเขานั่นเองสามารถมาเลือกนี่แบบนี้ก็ได้แต่ของเรานี่ชอบ double นะครับผมแล้วก็อยู่ด้านขวาประมาณนี้ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมสามารถมาเลือกได้ว่าจะให้เขาเนี่ยช่วยในการการกระแทกหรือว่าการชนหรือเปล่า จะเป็นอันแรกนะนี่ collision proof แต่ของเราเนี่ยไม่ได้ใช้ ถ้าเกิดว่ามันจะถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ slow down เริ่มใช้งานนี่ก็ถ่ายไปได้เลยดูโคตรชัดนะครับผมแล้วก็ตัวน้องน่าจะเห็นอยู่อ่ะชูแวบเข้ามาในกล้องก่อนชูแวบแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะล้มใช่ไหมแต่ไม่ล้มเลยนะดู เนี่ยถ่วงมาได้ดีมากๆเลยชอบไปทางขวาตรง ถ้าเกิดว่ามันจะชนตรงนี้มันก็ชนไปเลยแล้วก็ไม่ล้มด้วยเดี๋ยวเราทำให้ดูนะเร็วจัดๆนะครับผมอ่ะมาลองกระแทกไป นี่เห็นนะอันนี้มีอีกฟังก์ชันนะครับผมตะกี้ที่มันพุ่งใช่ไหมนี่ชวบ <laughs> มันจะมีฟังก์ชันตรงนี้นะครับผมสามารถกดเล่นได้แล้วก็อันแรกตรงนี้ชึบ น่าจะพูดได้ด้วยหรือว่าจะเป็นการส่องแสงมาถ้าเกิดว่าใครมีแมวหรือว่าอยากจะให้มันเล่นอะไรเงี้ยจะมีแสงล่อด้วยนี่ สุดยอดแล้วก็ปึ๊บไปด้านขวาลงด้านขวาเนี่ยก็จะมีการหมุนหรือว่าอันสุดท้ายเนี่ยเป็นกับแท่นชาร์จอ่ะลองหมุนให้ดูก่อนอันนี้ก็จะเป็นการ นี่ ไอ้ยา ไม่ชนด้วยเป็นไงแล้วก็อีกอันหนึ่งกับแท่นชาร์จชึบ
I'm going home to change.
I'm going home to charge ตัวนี้นะครับผมกลับแท่นชาร์จเนี่ยไม่งองแงเลยแล้วก็กลับถูกตลอดไม่ว่าจะแกล้งน้องเขายังไงหรือว่าขยับแท่นชาร์จมันก็ยังเจออีกนะโอ้สุดยอดเลยตัวนี้ให้เพื่อนๆเห็นแบบเต็มๆกันหน่อยดีกว่าโอเคไปข้างหน้าเลยนี่ประมาณนี้โอเคนี่คือแบบไม่ไม่ล้มเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลอง นี่มาหาเราแล้วพุ่งไปเลย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของเขานะครับผมสามารถกดเล่นได้ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหนแล้วก็ไปหยุดกระทันหันเลยก็ไม่ล้มนะหรือว่าจะชนก็ไม่ล้มเดี๋ยวไปชนให้ดูนะ อืมนี่ ไม่ล้มด้วยหรือว่าจะชนแบบแรงๆนี่โอ้สุดยอดแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดฟังก์ชันตัวที่มันป้องกันการชนเนี่ยเขาก็จะหยุดให้อัตโนมัตินะแต่ว่าหยุดแบบเกือบชนอ่ะหรือบางทีก็ชนนะเพราะว่าเราเนี่ยมาแบบเร็วๆนี่อ่ะลองดู ชืบ นี่เห็นไหมหยุดแล้วโอ้สุดยอดชวบอ่าโอเค ลองไปชนอีกรอบนึง ชึบนี่หยุดด้วยโอ้โห ไม่ชนนะครับผมอัจฉริยะมากหรือว่าจะลองซิ่งซิ่งเลย ไม่ชนปุ๊บไปนี่หยุดทันโอ้โหอยากจะใช้เป็นแบบว่าฟังก์ชันที่ไม่ต้องมาบังคับเองก็ทำได้เหมือนกันมันจะมี cruise control นะครับผมวิ่งให้อัตโนมัติเลยหรือว่าเราจะตั้งเองก็ได้ว่าจะให้วิ่งไปตรงไหนโอเคเหมือนกับตุ๊กตาล้มลุกเลยอ่ะน้องไม่ยอมล้มจริงๆกดกลับฐาน
Home to change.
I'm going home to charge เนี่ยเราเปิดตัวกล้องมาอยู่มันก็โชว์สัญลักษณ์หน้าตัว Ebo นะครับผมว่ามีสีแดงๆรูปกล้องแล้วก็กลับแท่นชาร์จ ฉลาดมากนะครับผมแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า footage เขาเนี่ยค่อนข้างชัดโคตรคมเลยดูดิเนี่ย คือแบบอันนี้ก็ไม่ค่อยมีแสงแล้วนะถ้าเกิดว่าตอนมีแสงมันจะชัดกว่านี้อีกเดี๋ยวเราอัดวิดีโอแยกไว้ให้ดูอันนี้ก็กดอัดเลย
ก็สามารถตั้งได้ด้านขวาเนี่ยเรากด High หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้ว แล้วก็มาฟังเสียงกันว่าเป็นประมาณไหนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น footage จาก Ebo นะครับผม เอส อี เป็นไง สุดยอดมากๆ
นี่ก็จะได้มาแล้วสิบหกวิแล้วกดย้อนกลับ โอเค ในส่วนของฟังก์ชันการ cruise control หรือว่าให้มันเล่นเองก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม ซ้ายล่างตรงนี้ security กดเข้าไปเลย แต่ของเรานี่ตั้งเอาไว้หมดแล้ว เดี๋ยวกดลบออกไปให้หมดก่อน อ่ะ สร้างให้เพื่อนๆดูเลย นี่ก็จะมี สอง หมวดหมู่นะ Fix Location อันแรกแล้วก็มี Cruise Security ก็จะวิ่งเองอัตโนมัติ เดี๋ยวลองเป็นอันล่างให้เขาวิ่งเองดูนะ แล้วตอนนี้กี่โมงห้าโมงสี่สิบแปดแล้วกัน อ่ะ แล้วกด repeat ทุกวันเลยก็ได้ นี่ชึบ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 ทุกวันห้าโมงสี่สิบแปดเนี่ยเขาก็จะวิ่งรออีกประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับผม พอถึงเวลาห้าโมงสี่สิบแปดอีก หนึ่ง นาทีเนี่ยเขาก็จะวิ่งทำการเก็บ footage มาให้เราเหมือนกับมีกล้องหลายตัว แต่ว่ามีแค่ตัวเดียวแต่เห็นทั้งบ้านเห็นรอบห้องเลยดีมากๆเลยตรงนี้ เหมือนกับว่ามันจะเห็นแค่ข้างล่างใช่ไหมเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมันอยู่ติดพื้นแต่ที่จริงนี่เห็นไปยังตัวหุ่นตู้ด้านบนของผมเลยโหดมากๆแล้วก็เดี๋ยวไปดูการตั้งค่าแบบ อ่ะนี่ไง สี่สิบแปด I'm going to patrol อันนี้ก็ทำการวิ่งเล่นแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเพิ่มเติมมันออกนอกเฟรม สาม นาทีเราตั้งเอาไว้นะ ในการ patrol ตรงนี้ ก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเสร็จ สาม นาทีเนี่ย เดี๋ยวน้องเขาก็จะกลับแท่นชาร์จเองเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะมี footage มาให้ด้วยนะครับผมในส่วนของตัวน้องที่มันวิ่งออกมาเนี่ย
I'm going to patrol. Yoo-hoo!
You only make you feel like you could never leave.
เรียบร้อยจังหวะนี้ โอ้โห สุดเร็ว เผื่อใครมีแมวเนี่ย ไม่ให้แมวเหงาอ่ะตั้งทุกวันแล้วก็กี่โมงก็ว่าไปทำได้เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็เล่นกับแมวได้ดีเลยตะกี้ก็ทำการ cruise control ไปแล้วใช่ไหมลองมาดู security กันบ้างดีกว่า อันแรกใช่ไหมกดขึ้นมาเลย fix location ตรงเนี้ยเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอา motion detect ด้วยหรือเปล่า หรือว่า time trigger ก็คือถึงเวลาแล้วเนี่ยก็ค่อยทำงาน แล้วก็ motion detect เนี่ยยังสามารถเลือกได้อีกว่าจะให้มัน detect ตรงไหน นี่ตรงที่เราถ่ายวิดีโออยู่ตรงนี้แหละ ชึบแล้วก็กด save ไปเลย ก็จะให้มันเริ่มเนาะแล้วก็เป็นระยะเวลาเนี่ยทั้งวันเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกด complete พอถึงเวลาที่เราตั้งไว้เนี่ยก็จะเป็นการใช้งาน motion detect นะ ไปเดินเข้ากล้องไป โอเค นี่มาแล้ว นี่มา message push motion detecting warning ก็เจอเลยนะครับผม ปกติกล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็จะอยู่กับที่ใช่ไหมตัวนี้ record แบบวิ่งไปมาทั่วห้องเฉยเลย สุดยอดมาก เรียบร้อยลองให้เพื่อนๆฟังเสียงของตัว Ebo กันหน่อยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะปิดไมค์จากเรานะ แล้วก็จะไปห้องนู้น
อันนี้ให้เพื่อนๆฟังนะเราลอง test เรียบร้อยคือเสียงค่อนข้างดังแล้วก็ฟังชัดมากๆถือว่าเสียงเนี่ยชัดแจ๋วมาก
มาสรุปตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผมก็กล้องโคตรชัด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามารถบังคับรีโมทคอนโทรลได้หรือว่าจะให้น้องเนี่ยเขาวิ่งเองตามระยะเวลา ใช้เป็นกล้องวงจรปิดทั่วไปเนี่ยตั้งเอาไว้ก็มี motion detect เหมือนกัน ใครที่เป็นห่วงน้องแมวเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันเดินไปไหนมาบ้าง หรือกลับไปหาไม่เจอตัวนี้ช่วยได้เยอะเลย อย่างสุดท้ายเนี่ยก็น้องเขาค่อนข้างเสถียรนะกับแท่นชาร์จได้เองไม่ต้องไปคอยแบบหาน้องแล้วก็หยิบมาวางนะ navigation ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลย โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับตัว Ebo เอส อี ก็จะเป็นชื่อ Enabot นะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ราคานะครับผมอยู่ที่ สี่พัน ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีโค้ดลด ห้าร้อย บาทด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะ ชอบมากๆเลยตัวนี้กล้องโคตรคมเลยชัดกว่าแบบกล้องวงจรปิดทั่วไปที่มัน หนึ่งพันแปดสิบ พี อีกอะเผลอๆพวกกล้อง สอง เค ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้เลย แล้วก็ตัว Ebo เอส อี เนี่ยเขาก็รับประกันถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยนะครับผม สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีเมมแถมมาให้ด้วยนะ ถือว่าคุ้มเลยมีกล้องวงจรปิดตัวเดียววิ่งมันทั้งบ้านไปเลย ลิงก์สินค้าแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย